นี่เงินสำหรับสมบัติห้าชิ้นก่อนหน้านี้ คุณพูดจริงด้วย ฉันแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นเงินมากมายขนาดนี้ ดูเหมือนว่าคุณต้องการใช้เงิน2,000 ล้านจริงๆสินะ แม้ว่าคุณจะบอกว่าไม่ต้องการส่วนลด แต่เราต้องคืนเงินให้คุณส่วนหนึ่งตามที่ชิงเมิ่งได้สัญญากับคุณเอาไว้ ดูเหมือนเธอจะคิดว่าฉันเป็นคนจากองค์กรไหนสักแห่งสินะ ถ้างั้นผมก็ขอไม่เกรงใจคุณแล้วกันนะครับ ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเธอเข้าใจผิดแบบนี้ ก็ดีต่อการทำงานร่วมกันในอนาคต ภารกิจที่ 11 ใช้เงินสะสม เนื้อหาภารกิจ ใช้เงินสะสม2,000 ล้านเหรียญจนครบกำหนด ความคืบหน้า 1,050,200,000/2,000 ล้าน รางวัลภารกิจ สัญญาบังคับผี เชิญทางนี้เลยค่ะ ยังขาดอีก1,000 ล้าน สมบัติชิ้นหลังๆที่จะออกมา ฉันจะเสนอราคาประมูลให้สูงขึ้นเรื่อยๆ มาต่อกันเลย นี่คืออาวุธหยินระดับพิเศษหม้อต้มผี ระดับพิเศษงั้นเหรอ อย่าได้มองเพียงแค่รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของมันจริงๆ แล้วพลังของมันสุดยอดมากเลยนะคะ หม้อต้มนี้สามารถสร้างปรับแต่งพลังหยินและรวมลักษณะของทุกๆสิ่งได้ ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นเตาเล่นแร่แร่ขออภัยค่ะ แต่ยังเป็นเตาเล่นแร่แปรธาตุและแท่นตีเหล็กได้อีกด้วย อุปกรณ์นี่มันเหมาะมากไม่ว่าจะใช้โดยพ่อครัวจางหรือติงเหลียง <laughs> เครื่องครัวของราชาผี มันคือสิ่งที่ฉันกำลังรออยู่ หม้อต้มนี้มูลค่าประมาณ30 ล้าน เพราะงั้นฉันจะใส่ราคาไป100 ล้าน ราคาประเมินของหม้อต้มนี้คือ36 ล้านค่ะ หา สามเท่าของ36 ล้านมันก็คือ108 ล้านเลยนะสิ ฉันใส่ราคาน้อยเกินไป สมบัติชิ้นนี้ถูกซื้อโดยแขกผู้มีเกียรติในราคาสามเท่าแล้วค่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครที่ต้องการหม้อต้มนี้มากกว่าฉันอีกแล้วนี่ หอการค้าหวงซวนคิดจะโกงราคากันหรือยังไง เออ นี่มันพลังของระดับผีนายพลนี่ ฮึ นี่คุณคิดว่าหอการค้าของพวกเราจะโกงกันจริงๆอย่างนั้นเหรอ พวกเราทำตามกฎอย่างเคร่งครัดค่ะ ถ้ายังไม่หยุดอีกสร้างความวุ่นวายของคุณ ฉันจะไล่คุณออกไป สยบพลังของผีระดับนายพลอย่างง่ายดาย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขอโทษที ฉันอารมณ์เสียไปหน่อย แต่ว่าสิ่งนั้นมันสำคัญกับฉันมาก ฉันยินดีที่จะจ่ายให้สองเท่าของราคาที่ประมูลไปเลย ขออภัยด้วยค่ะ แต่สินค้าได้ถูกขายไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้ ช่วยหยุดก่อความวุ่นวายด้วยค่ะ การประมูลจะดำเนินต่อ ชิ้นที่เจ็ด ชิ้นที่แปด ชิ้นที่เก้า ชิ้นที่10ทั้งหมดล้วนเป็นวัตถุและอาวุธหยินในระดับพิเศษยอดเยี่ยม 2,000 ล้านของฉันถูกใช้อย่างคุ้มค่าเลย ครั้งนี้พวกเรามาเพื่อแค่ดูการประมูลเท่านั้นงั้นสินะ ของทุกชิ้นถูกประมูลไปหมดเลย ไม่ต้องกังวลไปนะคะทุกๆท่าน หอการค้าของพวกเรายังคงมีสมบัติอีกมากมาย หลังจากนี้เราจะมีการจัดแสดงสมบัติอีกมากมาย ทุกท่านจะไม่ได้กลับไปแบบมือเปล่าแน่นอน พวกเรามีหน้าที่ในการจัดประมูลพิเศษของเหล่า VIP เท่านั้นค่ะ ช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้ทุกท่านสามารถซื้อขายสมบัติได้อย่างอิสระ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ฉันขอถามได้ไหมว่าใครที่ซื้อหม้อต้มไป ฉันยินดีที่จะซื้อหม้อต้มต่อและเพิ่มราคาจากการประมูลให้30% ไม่ ไม่ใช่ฉันจริงๆ ไม่ใช่ฉันเช่นกัน ผีเฒ่า ผมพอจะเดาได้นะ ก่อนงานประมูลจะเริ่มต้นขึ้นผมได้ไปร่วมงานเลี้ยงกับแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นๆมาน่ะ พวกเราทุกท่านรู้ข่าวอยู่แล้วว่าคุณต้องการหม้อต้มผี และไม่มีใครกล้าไปประมูลขัดขาคุณแน่นอน ยกเว้นแค่มนุษย์หน้าใหม่ที่เข้ามาโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนนั้น ฮะ แกคือมนุษย์งั้นเหรอ ใช่ แล้วมันจะทำไม ฉันไม่อยากจะมีปัญหาในร้านภายใต้การดูแลของเจ้าของร้าน มี่จิ่วนะ ส่งหม้อต้มนั่นมาให้ฉันซะ ฉันจะจ่ายให้แกจนแกพอใจแน่นอน คิดว่าฉันคนนี้ต้องการเงินของแกอย่างนั้นเหรอ ฮึ ฉันรู้ว่าแกอาจไม่ได้ต้องการเงิน แต่ว่าฉันมีของล้ำค่าที่แกไม่อาจปฏิเสธได้ ลองดูนี่ซะก่อน ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่รู้สึกคุ้นเคย แม้ว่าเด็กคนนี้จะอยู่แค่ระดับผีดุร้าย แต่พลังในเลือดของเธอมันบริสุทธิ์ยิ่งกว่าราชาผีซะอีก เดิมทีฉันคิดจะเอาเธอมาบำรุงเป็นยาชูกำลังเพื่อเพิ่มพลังให้กับร่างกาย ถ้าหากว่าฉันเอาเธอไปขายอย่างน้อยฉันก็จะได้เงินสักประมาณ300 ล้าน ในฐานะของผู้ควบคุมผี การทำสัญญากับเธอและทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นมันจะมีประโยชน์กับแกมากแน่ ว่ายังไงล่ะ เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจเลยใช่ไหม ฉันไม่สน สิ่งสำคัญสำหรับฉันในตอนนี้คือการทำภารกิจใช้เงินให้ครบ2,000 ล้านและได้สัญญาควบคุมผีแบบบังคับมา ไม่สนใจงั้นเหรอ ปกติแล้วมนุษย์มักจะใจอ่อนไม่ใช่หรือยังไง เดี๋ยวก่อนสิ นายยังไม่ได้เห็นหน้าเธอเลยนะ รอเดี๋ยว เป็นไงล่ะ เธอสวยมากเลยใช่ไหม นั่นมันลิลิธ ใช่เธอจริงๆงั้นเหรอ พ่อในที่สุดฉันก็หาคุณเจอ หา หา นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ฮึ รู้จักกันงั้นเหรอ ไม่รู้จัก ราชาผีผู้ยิ่งใหญ่ บรรพบุรุษแห่งเหล่าแวมไพร์อันทรงเกียรติ เธอคงไม่ได้แสดงละครเพื่อหลอกฉันหรอกมั้ง แล้วภาพที่ฉันเห็นอยู่นี่มันบ้าอะไรกัน เธอจำฉันไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ สาวน้อย รีบๆพูดความจริงมา ถ้าไม่อย่างนั้นเธอจะถูกลงโทษอย่างหนัก อ้าย นายบอกว่าจะมอบเธอให้ฉันนี่นา ฉันไม่รับของที่มันเสียหายหรอกนะ นายจะยอมตกลงกับฉันแล้วงั้นเหรอ ฉันขอถามก่อน นายไปพบเธอมาจากที่ไหน ดูก็รู้แล้วว่าสายเลือดของเธอไม่ธรรมดา ฉันไม่อยากมีปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นหรอกนะ ฉันเจอเธอที่ริมแม่น้ำอ่อนแอ เธอตัวคนเดียวและบาดเจ็บสาหัสเลยล่ะ ฉันพยายามจะทรมานและสอบสวนเธอแล้ว แต่ว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ แม้จะเป็นราชาผี ถ้าถูกวาฬแห่งความว่างเปล่ากลืนเข้าไปในมิติของมัน ต้องใช้พลังมหาศาลเพื่อจะหนีออกมาเลยสินะ ก็แค่เด็กกำพร้าความจำเสื่อม ต่อให้ถูกฆ่าตายก็ไม่มีใครจะมาสนใจหรอก ถ้าแกไม่ซื้อเธอไปละก็พรุ่งนี้ฉันจะจับเธอมาทำอาหารกินซะ ฉันจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะทำสัญญาควบคุมผีกับลิลิธ เท่านี้อันตรายที่ฉันกลัวก็จะถูกแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์ ฉันจะให้เงินแก300 ล้านเหรียญขายเธอให้ฉัน แม้ว่าสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคือหม้อราชาผี แต่เหรียญผีก็เป็นสิ่งสำคัญในโลกผีเช่นเดียวกัน ถ้าได้300 ล้านนี่มาหาฉันละก็ ฉันจะมีโอกาสหาของที่ดีกว่าหม้อนั่นด้วยซ้ำ ตกลง เดี๋ยวก่อน จักรพรรดิเฟิงตูมีสายตาไม่ธรรมดา หมายความว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องมีอะไรที่พิเศษแน่นอน จินเจิ้นซาน ไอ้เวรนี่เข้ามาขัดขาฉันซะได้ และฉันเองก็สนใจสาวน้อยคนนี้เช่นกัน ฉันขอซื้อในราคา330 ล้านได้ไหม 350 ล้าน ดูเหมือนว่าแกจะชอบเธอมากสินะ 360 ล้าน 380 ล้าน 400 ล้าน 430 ล้าน 450 ล้าน ไม่คิดเลยว่าของที่เก็บมาจะมีมูลค่าขนาดนี้ 500 ล้าน แถมหม้อต้มที่แกต้องการให้ด้วย ดูเหมือนว่ามันจะจบแค่นี้แล้วสินะ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันมีเรื่องที่อยากเสนอ ฉันเคยได้ยินชื่อมนุษย์คนนี้มาก่อน ถ้ามันต้องการที่จะซื้ออะไรมันไม่เคยเกี่ยงเรื่องเงิน ทำไมไม่ลองดันราคาเพิ่มไปอีกล่ะ นี่แกมีเรื่องกับมันงั้นเหรอ มันทุบตีลูกชายของฉัน แถมยังไปสร้างปัญหาที่ร้านพนันหินของฉันด้วย ฉันไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแน่ ฮ่าฮ่า ดี ดีมาก งั้นฉันช่วยดันราคาขึ้นอีก เดี๋ยวฉันจะแบ่งกำไรให้แกเอง จำนวนที่แกเสนอมาน่ะมันยังไม่พอ ถ้าแกอยากได้ตัวเธอละก็ราคามันจะต้องสูงกว่านี้อีก เป็นอะไรไป ทำไมท่าทางแกถึงได้นิ่งแบบนั้นล่ะ แกไม่ได้ยินหรือยังไงว่าสาวน้อยคนนี้เรียกแกว่าพ่อเลยนะ จะไม่เพิ่มราคาหน่อยงั้นเหรอ ฉันมีเงินเยอะก็จริง แต่ว่าฉันไม่ใช่คนโง่ ในเมื่อพวกแกอยากจะปั่นราคากันมากๆ งั้นก็เชิญเล่นกันไปเถอะ และฉันก็รู้ด้วยว่าที่แกไม่กินเธอเพราะด้วยความแข็งแกร่งของแกทำอะไรเธอไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เธอเป็นเหมือนกับระเบิดเวลา ถ้าความทรงจำของเธอกลับมาแกไม่ตายดีแน่ ฮึ นี่มันรู้ถึงตัวตนผู้หญิงคนนี้จริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป ฉันจะขายให้นาย มันสายเกินไปแล้ว จินเจิ้นซาน ทั้งหมดเป็นเพราะแก 500 ล้านและหม้อต้มของฉันต้องสลายไปเพราะแก ใจเย็นๆก่อนครับ ที่มันไม่ยอมเพิ่มราคาก็เพราะว่ามันไม่จริงใจตั้งแต่แรก แม้ว่าจะขายผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่เลวร้ายมาก หา ลองคิดดูสิ มันรวยขนาดนั้น มันต้องมีสมบัติที่ดีกว่าหม้อต้มอยู่แน่นอน เราแค่ต้องรอให้มันออกมาจากเขตหอการค้า จากนั้นค่อยฆ่ามันและเอาสมบัติมาซะ จักรพรรดิเฟิงตู่ สมบัติทั้งหมดที่คุณประมูลได้นั้นอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ยินดีด้วยท่านทำภารกิจที่ 11สำเร็จแล้ว เนื้อหาภารกิจใช้จ่ายเงินอย่างบ้าคลั่ง ความคืบหน้า 2,000 ล้านทับ2,000 ล้าน ได้รับรางวัลสัญญาควบคุมผีแบบบังคับ ท่านได้รับภารกิจใหม่ ภารกิจที่ 12 ใช้เงินอย่างสนุกสนาน เนื้อหาภารกิจใช้จ่ายเงินอย่างสนุกสนานในสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ ความคืบหน้าภารกิจ 0 ทับ 3,000 ล้าน รางวัลภารกิจ การคัดลอกอุปกรณ์ระดับสูง 3 ชิ้น 3,000 ล้านเอาจริงดิ ระบบแบบนี้ฉันจะทำภารกิจสำเร็จตอนไหนเนี่ย ในที่สุดฉันก็ได้สัญญาควบคุมผีแบบบังคับมาได้ในมือแล้ว สิ่งนี้จะต้องเป็นไพ่ตายอีกใบหนึ่งของฉันแน่นอน นี่เงินสด 400,000เป็นส่วนลดที่คืนให้กับคุณค่ะ รับไว้เถอะ ถือว่าเป็นค่าจ้าง ถ้าหากมีสมบัติหยินระดับสูง ไม่ต้องปรึกษาฉัน ให้ซื้อมาได้เลย ฉันจะจ่ายเงินเอง เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจ ต้องขอบคุณจักรพรรดิเฟิงตู่ ตอนนี้ชิงเมิ่งกลายเป็นเจ้าของร้านระดับเหรียญทองแล้วค่ะ เธอมีสิทธิ์จัดการกับสมบัติระดับสูงได้แล้ว สนใจจะให้เธอเป็นผู้ติดต่อพิเศษของคุณไหมล่ะคะ เอาสิ ฉันจะเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาค่ะ หากว่าต้องการสิ่งใดสามารถติดต่อมาหาฉันได้เสมอค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ทำสัญญากับฉัน แต่ว่าเจ้าของร้านลู่ก็ได้ให้คำมั่นว่าจะจงรักภักดี นี่คือพลังของเงินตรางั้นสินะ ตอนนี้ฉันได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว ต้องขอตัวก่อน จักรพรรดิเฟิงตู่จะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอคะ อาชญากรมักจะเกิดขึ้นเสมอในโลกผี แม้ว่าพวกมันจะปล้นเงินไปจากคุณไม่ได้ แต่สมบัติหยินที่คุณมีติดตัว ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ที่เหลือก็ ไอ้มนุษย์ชั้นต่ำ หม้อต้มของราชาผีมันไม่คู่ควรกับแกหรอกนะเว้ยไอ้โง่ ส่งมันมาซะ แล้วฉันจะยอมไว้ชีวิตแกให้ ฉันกำลังรอพวกแกอยู่เลย